หมูแคระสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ฉลาดดูแลง่าย มีรูปร่างหน้าตาภายนอกไม่ต่างอะไรจากหมูทั่วไปเพียงแต่มีขนาดตัวเล็กกว่า จะเรียกว่าเป็นหมูย่อส่วนก็คงไม่ผิดนัก และด้วยความน่ารักของหมูแคระนี้เองที่ทำให้ผู้คนให้ความสนใจ จนเจ้าหมูแคระกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมอีกชนิดของหมู่คนรักสัตว์ แม้ลูกหมูแคระจะมีขนาดเล็กกว่าหมูทั่วไปทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าขนาดตัวโตเต็มวัยจะไม่โตไปกว่าตอนยังเล็ก แต่ความจริงคือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแม้หมูแคระจะหยุดโตตอนอายุ 6 เดือน แต่ตัวโตเต็มวัยอายุ 2-3 ปีอาจสูงได้ถึง 14-16 นิ้ว หนักได้ถึง 40 กิโลกรัม และขนาดใหญ่ขึ้นได้อีกขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู เมื่อหมูแคระโตขึ้นจึงอาจทำให้คิดได้ว่าไม่ใช่พันธุ์แท้อย่างที่เคยเป็นข่าว แนะนำว่าควรศึกษาข้อมูลของสัตว์เลี้ยงทุกชนิดก่อนนำมาเลี้ยง หมูแคระเป็นหมูสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดจากการทดลองและวิจัยทางการแพทย์ เพื่อให้ได้ลูกหมูที่มีขนาดเล็กสำหรับใช้ทดลองยาและทดสอบการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ แต่ด้วยขนาดและสีสันที่ดึงดูดใจจึงถูกซื้อไปเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดใหม่ รวมทั้งมีคนมีชื่อเสียงระดับโลกในหลายๆ วงการนำไปเลี้ยงมากขึ้น หมูแคระจึงยิ่งได้รับความนิยมไปทั่วโดยเฉพาะในแถบยุโรปอย่างประเทศสหรัฐอเมริกา ฮอลแลนด์ จีน และไต้หวัน จุดเด่นของหมูแคระคือมีลวดลายสีดำตัดกับผิวสีชมพู มีแววตาสดใส ไม่มีกลิ่นและปัญหาเห็บหมัดให้รำคาญใจ เพราะเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมาก ฉลาด เรียนรู้ได้ไว สามารถฝึกได้เหมือนสุนัข เป็นมิตรเข้ากับผู้คนได้ง่าย เหมาะจะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนยามเหงาได้เป็นอย่างดี